มันก็มันก็ไล่ฆ่ากัปตันอยู่
โอ้โห ไม่ฆ่ากัปตันเลยเหรอ
คน
ลาดกูอีกแล้ว ยิงมาตั้งเยอะแล้ว
เฮ้ยเป็นนู่นอีกแล้วคนเดียวเหรอ
ไอ้ ติด
เจดีพีได้
ได้แล้วจ้ะ
ไปมั้ย
เกมเมอร์บอย คนนี่หว่า
เป็นไม่หรอ
พร้อมกัน เอ๊ะ เสร็จยัง
เออ อันนึงเอาแก่เลย
อ๋อไอ้ไอ้นั่นมันมันข้อแลบกับเบียร์ไปหยก
ไปไป
ไอ้คิวเทมัน มันมันคอแลบกับไอเบียร์ใบหยกอ่ะ
ใช่ มี ทำซีซั่นทำแบบเหมือนซีรีส์กันอะ แนวละครสั้น
พวกเนี้ยเกาะกันดัง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ำพัชราภาจะบอก แอบเรา ไปละ เดี๋ยวเสียชื่อเสียง
อ้าวไอ้เหี้ยโดดไปบอกกูด้วย
เอ็มยี่สิบสี่อัปเกรด
โคตร
ฮะ
โคตรรักกูเลยเพื่อนไอ้สัส
อะไรก่อน
กดผิด
ใช่ใช่ มีคนวิ่งไปทางเก๋
ใครใช้มาเอเยสี่
ฮะ
อาจจะใช้ก็ใช้ดิใช้เมื่อไหร่ถ้าจริงก็ใช้
มันวิ่งไปมันเห็นคนเยอะมันเลี้ยวกลับ
Awesome. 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 Awesome.
เข้าเมืองอ่ะ
เรียกทำอะไร
เอาหมดแค่นั้นละ เรา
ทางนี้ก็มีว่ะ
เรากลับบ้านเราเถอะตามไป
ข้างบนบนปราสาทมีตัว
มีคน มีคนเปิดของอยู่อะ
ที่ถ้ามีคนเปิดแล้วอ่ะ มี มีแต่เปิด
ที่เปิดไปแล้วเนี่ย
มันมีเสียงยิงกันเอ้ยเสียงคนยิงอยู่บนตรงตรงปราสาทอะ
เกิดลุยครับ
เมืองใหญ่เนี่ย airdrop ลง
Marked a location. Marked a location.
เกิดไม่ได้แล้วนะ
โหพี่เป็นนั่งมองหาอย่างนั้นมันเห็นพี่นะ
ตึกสูง
ทางเนี้ยก็น่ากลัวนะ
Watch out! Watch out!
สิบสามตัว ตัว
วงจะอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งมานู่น
Marked a location. Marked a location.
โดนวงว่ะน่าจะเจ็บ
ระยะยิงยิงได้นะ
มันอยู่ตรงซอกหิน ซอกหิน นี้
Watch out! Watch out!
เห็นแต่หัว น่าจะปั๊มยาอยู่เพราะเจ็บวง
Watch out! Watch out!
แต่มันต้องวิ่งแล้วแหละ ตอนนี้
มาแล้วอยู่ข้างหน้า ได้ยินเสียงกระโดด
มา
Watch out! Watch out!
น็อกไป
ออกไป
มันอยู่บนหลังคา
ถอยไหมไปทางที่เบิร์ดได้แล้วป่ะ ระเบิดมา พี่เบิร์ดโคไว้ก่อนนะ พี่
ตายแน่นอน
อือหือ
ไม่แย่กันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวรู้เรื่อง พี่พี่ผมไม่เกี่ยว เสื้อเขียวคนเดียวไม่เกี่ยว
อ๋อชิบหายแล้ว
<laughs> ไม่รู้
เอามาเป็นคนแบบนี้
มันฟ้องเฉย
โน้นหินโน้นหินโน้น โอ้โห
Marked a location. Marked a location.
Location.
มีทนายส่องหน่อย
ต้องโยต้องโย
Marked a location. Marked a location.
ตายหนึ่ง
แต่ห้าตัวว่ะ โอ้โห ไปหาไอ้ตี้ที่มันยิงเมื่อกี้เลยอ่ะมีตัวอยู่ในวงรออยู่ หวานหมูมาเลย
ตั้งแต่วิ่งอยู่นู่นอ่ะตัวเดียวเอง
Watch out! Watch out!
นะ
มันมีตัวอยู่ ทางนี้นะ
Watch out! Watch out!
ตอนนี้อยู่ในวงละ
เฮ้ยอีพี่ป้าผิด
โอ้โห
เอาชิบหาย
พี่พี่พี่ พี่พี่ใจเย็น
ขอโทษขอโทษขอโทษ พี่ป้าผิดพี่ป้าผิด
อยู่ดีๆก็ประทุษร้ายกันซะงั้น
ขอเป็นแค่แต่ละหน่อย
นู่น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 
Marked a location. Marked a location.
โอ้โห สุดยอดนะ
Watch out!
บนบ้านบน บ้าน
Watch out! Watch out!
อ่ะตัว หน้าสิวหน้าขวา
มันเสียเปรียบเราอยู่
ไม่ถึงว่ะ เราเนี่ยเสียเปรียบมัน มันอยู่ในบ้านมันปลอดภัยนะตรงระเบียงอะระเบียงอ่ะ เราต้องหาทางไปเข้าตรงเนี่ยกำแพงให้ได้แล้วปาไฟปาอะไรก็ได้ไปใส่มัน
มากันยัง
แป๊บนึง
โดนหัวเจ็บ
เจ็บ เจ็บ ระเบียง
นี่เดี๋ยวมึง
โอ้ ย ปาไฟใส่ตัวเองเฉยเลย
พระเอกเขามาตอนจบไอ้หนู
We're the best.
อืม
กูยิงตัวหัวแต่เก้งเลยตะเกีย
มีมีพระเอกมาตอนจบด้วย
พี่ยิง
We are number one.
We are number
One.
ช่างว่าดิ
พระเอกมาตอนจบด้วย
ไม่มาแต่
ชิบหายละ
กล้าพูดเนาะ
แรกวะ
ปกติละครพระเอกจะตายนะพี่ตำรวจมาตอนจบ
มันฟื้นได้ไงมันคือนกฟีนิกซ์ นี่ ยาก็ไม่มีมียาพันเจ็ดอัน